คงจะไม่มีงานเลี้ยงไหน ที่ไม่มีวันเลิกรานะครับท่านผู้ชม นี่คือวัฏจักรของชีวิตนะครับที่มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงมันได้นะครับ มีเกิดก็ต้องมีดับ มีมาก็ต้องมีไปนะครับท่านผู้ชม แน่นอนนะครับสิ่งที่โค้ชทวนกำลังพูดถึง ก็คือตลาดในเรื่องของขาเข้าและขาออกของสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรา ซึ่งขาเข้าเนี่ย เราก็พอทราบกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับที่ผ่านมาเรียกได้ว่ามีข่าวใหญ่ นะฮะอัปเดตกัน ทำให้หัวใจของพวกเราเนี่ยมันพองโตไปแล้วนะครับ ทั้งที่ แน่นอนนะครับสิ้นเสียงนกหวีด ในเวทีบุนเดสลีกาเราก็สามารถที่จะปิดดิวเจ้าเจเรมี่ฟิมปงได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะสอยเข้ารังหงแดงลิเวอร์พูลหนึ่งรายนะครับส่วนรายที่สองก็เป็นเพื่อนร่วมทีมของเขาเรียกว่าดิวนี้เป็นดิวแห่งประวัติศาสตร์อย่างแท้จริง นะครับหงแดงลิเวอร์พูลก็ทำงานอย่างฉับไวเช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม เรียกได้ว่า ทีมงานรวมถึงกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็ได้เข้าไปนั่งในหัวใจของนักเตะอย่างฟอเรสต์วีดนะฮะโอ้โหงานนี้เรียกได้ว่าสร้างความคึกคักกระปี้กระเป๋านะฮะหัวใจพองโตให้กับเหล่าเดอะคล็อปกันทั่วโลก เป็นดิวที่ไม่น่าเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะสามารถที่จะ สอยนักเตะรายนี้นะครับท่านผู้ชม และก็น่าจะ มีข่าวดีในการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับก่อนตลาดการซื้อขายนักเตะจะเปิดในช่วงวันที่สิบ มิถุนายนซึ่งก็รายงานอัปเดตล่าสุดจากทางฝั่งของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับอีกรายนึงก็คือมิลอสเคอร์เคสนะครับแบ็กซ้าย นะฮะของบอร์นมัธ ลิเวอร์พูลของพวกเราก็เจรจาเข้าสู่ขั้นสูงสุดแล้วนะครับท่านผู้ชมคาดว่าจะมีการเปิดตัวกันในเร็วนี้นะครับไม่น่าพลิกนะสำหรับแบ็กซ้ายอย่างมิลอสเคอร์เคส นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของขาเข้ามันทำให้พวกเรามีความสุขนะฮะเรียกได้ว่าแฟนหงแดงเนี่ยกระดีกระดานะฮะหลังจากที่พวกเราได้แชมป์พวกเราเฉลิมฉลองแชมป์ในสองวันที่ผ่านมานะครับมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขเหลือเกินนะครับในช่วงอาทิตย์นี้ทั้งข่าวคราวนะฮะของ Big Deal สาม Big Deal ที่จะย้ายเข้ามาแล้วก็ข่าวคราวที่สโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะฮะฉลองแชมป์กันนะฮะเรียกได้ว่าเบิกบานกันอย่างทั่วหน้า แต่นะฮะท่านผู้ชม เรามีข่าวดี เราก็ต้องมีข่าวที่เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับว่ามันก็คือวัฏจักรของชีวิตนั่นแหละเราอาจจะเสียดายเราอาจจะเสียใจ นะฮะ เราไม่สามารถที่จะห้ามความคิดแบบนี้ได้ แต่เราก็ต้องเข้าใจในหลักของความเป็นจริงนะครับว่าแน่นอนชีวิตคนเรามันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ ทุกคนก็ต้องเผชิญกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมีมาแล้วก็มีไป แน่นอนนักเตะพวกนี้ไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับนะ แต่ท่านผู้ชมครับเขาไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ในความคิดของผมนะครับนะเขากลับช่วยหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยได้มีโอกาส หรือลงเล่นเพียงแค่ตัวสำรองนะครับ แต่นักเตะพวกนี้ก็ช่วยให้หงแดงลิเวอร์พูลนะครับนะประสบความสำเร็จจนคว้าแชมป์ได้ พวกเขาก็คือส่วนหนึ่งของทีมนะฮะทีมใดทีมหนึ่งถ้าแม้นขาดตัวสำรองนะครับ ตัวที่เป็น backup ที่มีคุณภาพไป ทีมนั้นก็ยากที่จะประสบความสำเร็จ ซึ่งหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ไม่ได้ขาดตัวสำรองที่มีคุณภาพอย่างพวกเขาที่จะย้ายออกไปในฤดูกาลนี้ พวกเขาเต็มไปด้วยคุณภาพ พวกเขาไม่ได้ผิดอะไร แต่หงแดงลิเวอร์พูลนะครับ มันใหญ่เกินไปสำหรับ พวกเขาแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับลิเวอร์พูลของพวกเรามีเป้าหมาย มีจุดมุ่งหมายปลายทางที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้อีกนะครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องเดินเดินตามความฝันแล้วก็ไล่ล่าความสำเร็จนะเราก็มีการเสริมทัพนักเตะเข้ามา แล้วแน่นอนนะครับเมื่อมีการเข้ามานักเตะ ที่เป็นส่วนเกินนะครับ ก็จะถูกขายออกไปนะฮะนี่คือวิถีของฟุตบอลนะครับ วิถีการทำงานของโค้ชเช่นเดียวกันนะครับ การที่มีนักเตะที่มากมากจนเกินไปนะครับ เกินความจำเป็น นะฮะเรียกว่ามีขนาดทีมที่ใหญ่จนเกินไป แน่นอนมันก็จะส่งผลต่อระบบการเงินของสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลเราจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยค่าแรงให้กับพวกเขาโดยที่ไม่จำเป็นนะครับ ฉะนั้นแล้วลิเวอร์พูลของพวกเราก็ต้องพยายามลดขนาดของทีมลงมาให้มันเหมาะสมกับการใช้งานนะฮะในฤดูกาลนี้นะครับ แน่นอนท่านผู้ชมครับ คนที่จะออกไปนะครับนะก็ เรามาวิเคราะห์กันเนาะท่านผู้ชมเนาะนะครับ อาจจะผิดอาจจะถูกก็ได้ ก่อนอื่นที่เราจะมาวิเคราะห์ว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะฮะท่านผู้ชมนะล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตได้ออกมาพูดไว้แบบนี้นะครับเขาบอกว่าผมยังไม่รู้เลยว่านักเตะ ที่ไม่ได้ลงสนามกับพวกเรามากนักอ่ะอยากจะอยู่กับทีมต่อหรือไม่นะครับ มันจะเป็นสิ่งที่เราจะรู้กันในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เราจะทำตามวิธีของเราเราจะไม่เร่งรีบหรือกดดันอะไรทั้งนั้นนะครับ เราจะตัดสินใจ แล้วก็ตัดสินใจกันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือคำพูดของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับที่พูดไว้นะฮะเกี่ยวกับนักเตะที่จะอยู่หรือไปเนี่ยนะฮะถ้าเราจับใจความได้ ก็คือ แน่นอนกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็คงจะแจ้งนะครับให้กับทางนักเตะที่เป็นส่วนเกินของทีมได้ทราบนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะตัดสินใจยังไง จะตัดสินใจที่จะแบกรับสถานการณ์ที่ไม่ค่อยลงสนาม หรือว่านั่งรอคอยเฝ้ารอโอกาสต่อไป นะฮะถ้ารับได้ก็อาจจะมีโอกาสได้อยู่ แต่ถ้าคิดว่ารับไม่ได้นะครับนะก็คงจะต้องไปหาที่เล่นใหม่ อยากจะลงเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า แล้วก็เดินทางไปหาเป้าหมายใหม่ของพวกเขานั่นเอง นี่คือคำพูดของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับท่านผู้ชมนะมันก็คงจะเห็นภาพชัดเจนในอีก ไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับท่านผู้ชมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพราะว่าในบางตำแหน่งเราจะต้องเร่งขายออกไปเพื่อที่จะเอาเงินเข้ามานะครับ แล้วก็นำไปใช้สอยนะครับในการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาฉะนั้นแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำกันเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะเรามาดูนะครับ ผมมองว่าคนแรกที่จะต้องย้ายออกจากสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลไปนะครับ ก็คือแน่นอนละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือทางเทรนต์แบ็คขวาไปแน่นอนนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับท่านผู้ชมที่มีข่าวกับมิลอสเคอร์เคส อย่างที่โค้ชทวนรายงานไปแล้วว่าใกล้ที่จะปิดดิวเนี่ยนะครับผมมองว่าในตำแหน่งนี้ก็มีร็อบโบกับทางฝั่งของซีมีกัสถ้าเกิดว่ามิลอสเคอร์เคสเข้ามา ถ้าไม่มีใครย้ายทีมออกไปก็จะเป็น ในตำแหน่งนี้ก็จะมีอยู่สามคน ซึ่งผมมองว่ามันเกินความจำเป็นนะครับนะอย่างน้อยๆเนี่ยในแต่ละตำแหน่งจะต้องมีอย่างน้อยๆสองคนนะครับท่านผู้ชมครับ แน่นอนจะต้องมีคนใดคนหนึ่งนะครับได้ย้ายออกไปอย่างแน่ๆสำหรับแบ็กซ้ายนะครับ ผมมองไปที่คอตัสซีมิกัสนะครับท่านผู้ชม ในฤดูกาลนี้เขามีโอกาสลงเล่นเพียงแค่ สิบแปด เกมเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อายุเจ้าตัวนี่ก็ย่างเข้าไป ยี่สิบเก้า ปีแล้วนะครับ หลังจากที่เขาย้ายมาอยู่ที่หงแดงลิเวอร์พูลก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสเลยนะครับสำหรับเจ้าคอสตัสซิมิกัสนะครับ ก็นั่งรอคอยโอกาสมาโดยตลอดอายุเขาก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปี ผมมองว่านักเตะรายนี้จะเป็นส่วนเกินของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับ และแน่นอนเจ้าตัวก็คงอยากที่จะลงเล่นเกมฟุตบอลให้มากกว่านี้นะครับนะมากกว่าที่จะมานั่งรอคอยโอกาส ผมคิดว่าซิมิกัสนะครับมีโอกาสที่จะย้ายออกไปสูงนะฮะมากกว่าทางฝั่งของร็อบโบ ผมว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะตัดสินใจในการเก็บร็อบโบไว้นะฮะเพราะดูจากการใช้งานของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตแล้วนะครับขนาดร็อบโบนะครับ อ่าไม่ได้ไปเขาเรียกว่า pre-season นะครับเพราะว่าได้รับอาการบาดเจ็บนะแต่ร็อบโบก็กลับมานะฮะก็ยังได้รับโอกาสมากกว่าทางฝั่งของซีมิกัสนะครับลงเล่นไปถึง สามสิบสาม เกมในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและก็ล็อบโบเนี่ยถือว่ามีส่วนสำคัญนะครับเป็นนักเตะในระดับ senior ที่มีส่วนสำคัญในห้องแต่งตัวนะครับนะเขา เป็นเหมือนกับตัวสีสันนะครับสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะสร้างบรรยากาศภายในทีมนะฮะแล้วก็ทำให้ทีมคึกคักมีความสุขนะครับทีมไม่เหงาอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งแน่นอนนะฮะกุนซืออาร์เนอร์สล็อตน่าจะเก็บเขาไว้และก็ด้วยฝีเท้าของเขาถึงแม้ว่าจะ drop ลงไปนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่เขาก็ยังมีดีอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ก็ได้ตัวใหม่มาก็อาจจะได้มีโอกาสน้อยลงนะสำหรับร็อบโบนะครับในฤดูกาลต่อไปอายุก็ย่างเข้าเลขสามแล้ว คนต่อไปนะครับอ่าท่านผู้ชมครับก็คือกลางรุกนะครับก็คือฮาวิเอลเลียตนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเราก็จะเห็นในวันที่ เรารับแชมป์หรือว่าฉลองแชมป์กันนะครับที่แอนฟิลด์นะฮะเราก็จะเห็นฮาวิเอลเลียตร้องไห้นะฮะท่านผู้ชมแล้วก็มีการไปกอดกับทางฝั่งของริชาร์ดฮิลผอ.การกีฬาของสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลมันก็น่าจะเป็นภาพที่ชัดเจนมากๆนะครับว่าไอ้จุกของเราเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในแผนของการทำทีมซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเนื้อหอมแบบสุดๆนะครับท่านผู้ชม เขาเป็นนักเตะในระดับพรสวรรค์นะฮะท่านผู้ชมอายุ ยี่สิบสอง ปีซึ่งก็ถือว่ามีอนาคตเป็นดาวรุ่งอนาคตไกลนะฮะผมเชื่อว่าทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยจ้องตาเป็นมันแน่ๆมันก็มีข่าวเชื่อมโยงไปทางฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับของเอริกเทนฮากนะฮะเจ้าจุกอาจจะได้ไปอยู่กับเทนฮากก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็ลิเวอร์พูลอาจจะนำเสนอนะฮะ อ่าเขาเรียกว่าสัญญาของเอเลียตบวกเข้าไปในสัญญาของทางฝั่งของฟลอเรนเวียตก็อาจจะเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมครับซึ่งแน่นอนผมค่อนข้างที่จะเสียดายนะฮะนักเตะรายนี้เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากๆแล้วก็มี passion นะฮะในการเล่นที่สูงมากๆผมก็ค่อนข้างชอบภาษากายการแสดงออกของเขานะฮะในสนามหรือนอกสนามนะฮะนักเตะรายนี้มันมันโดนใจนะครับนะมันมี passion ที่สูงมากๆถึงแม้จะอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองนะครับเราจะเห็นลิเวอร์พูลชนะเราจะเห็นลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จจะเห็นฮาวิเอลเลียตอยู่ในเฟรมตลอดนะครับนะเขามักจะกระโดดโลดเต้นดีใจนะครับเรียกได้ว่าไม่กักเลยในเรื่องของการแสดงออกมีอารมณ์ร่วมในชัยชนะของลิเวอร์พูลของพวกเราค่อนข้างที่จะเสียดายมากๆแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่มันคือวัฏจักรของชีวิตนะครับเราก็ต้องเข้าใจว่าแน่นอนน้องอาจจะอยู่อยู่อาจจะไม่ค่อยมีโอกาสนะครับนะถ้าน้องได้มีโอกาสไปเล่นให้กับทีมอื่นลงเล่นเนี่ยน้องอาจจะมีอนาคตที่ดีกว่าที่จะนั่งรอคอยเฝ้ารอโอกาสที่สโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราก็ขอให้น้องไปดีนะนะครับนะไปให้มีความสุขไปให้ประสบความสำเร็จนะครับนะโค้ชทวนก็ขอขอบคุณนะครับที่สิ่งที่น้องทำสิ่งที่ทำให้พวกเรามีความสุขนะครับถ้าเกิดว่าน้องไปจริงๆนะท่านผู้ชมนะที่ที่ไปนี่คือไม่ใช่ว่าไปตายนะท่านผู้ชมนะครับไปไปหาความท้าทายใหม่ที่สโมสรอื่นนะฮะอ่ะนะครับฮาวิเอลเลียตการมาของฟอเรนเวียตนะครับมันไม่สามารถที่จะทำให้ฮาวิเอลเลียตอยู่ได้หรอกนะครับท่านผู้ชมเบอร์ใหญ่ขนาดนี้นะครับการที่จะแย่งอ่าเขาเรียกว่าโอกาสในการลงสนามเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแทบจะเหลือแค่ศูนย์เลยแหละท่านผู้ชมสำหรับฮาวิเอลเลียตฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าน้องก็ น่าจะหาความท้าทายใหม่นะครับหาโอกาสในการลงเล่นเพื่ออนาคตของน้องเองแหละนะครับถ้าเกิดว่าน้องโชว์ฟอร์มได้ดีในอนาคตลิเวอร์พูลก็อาจจะซื้อกลับมาก็อาจจะเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ค่อนข้างที่จะชอบนะครับสำหรับฮาวิเอลเลียตคราวนี้เรามาดูทางด้านหน้าขวานะครับนะ ที่ผมเคยรายงานไปแล้วว่าหมดอนาคตก็คือเจ้าเฟริโก้ เคียซ่านะครับท่านผู้ชมนักเตะรายนี้เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์เล่นได้หน้าซ้ายหน้าขวาตรงกลางก็ได้หรือจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้นะครับแต่แน่นอนนะครับเขาไม่ค่อยได้รับโอกาสเลยนะครับลงเล่นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพียงแค่สิบสองเกมนะฮะท่านผู้ชมครับนะเรียกได้ว่าโอกาสลิบหลีมากๆซึ่งทางฝั่งของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็ออกมาพูดแบบชัดเจนนะครับไม่มีปิดบังนะฮะบอกว่า ฟิลิโก้เคียซ่าเนี่ยเขา ถามว่าเขาดีเขาเก่งไหมเขาเหมาะสมที่จะเล่นให้ลิเวอร์พูลไหมเขาเหมาะสมนะครับเขาเก่งนะท่านผู้ชมตรงนี้ไม่มีข้อสงสัยแต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริงก็คือว่าเขาไม่สามารถที่จะเบียดตำแหน่งของ กองหน้าของพวกเรานะฮะอย่างเจ้าโคดี้กักโปเจ้าหลุยดีอาร์ตหรือแม้กระทั่งโมซาร่า เขาเบียดไม่ได้นะครับและกุนซืออาร์เนอร์สล็อตบอกว่านักเตะสามคนเนี้ย ในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่สุดแสนที่จะพิเศษของพวกเขาด้วยนะครับฉะนั้นแล้วฟิลิโก้เคียซ่ายากมากๆนะครับนะมันก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าเขาไม่ได้รับโอกาสนะครับและก็ที่สำคัญเขาไม่ได้ pre-season กับเพื่อนนะฮะฉะนั้นแล้วความฟิตอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่เต็มร้อยนะครับท่านผู้ชมแถมความฟิตไม่เต็มร้อยยังมาสู้ต่อสู้กับนักเตะในระดับท็อปอีกมันก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าเขาไม่ค่อยได้รับโอกาสเลยนะฮะท่านผู้ชมสำหรับเจ้าเฟริโก้เคียซ่าซึ่งแน่นอนการมาของเจ้าฟิมปงการมาของฟอรินเวียต ยิ่งทำให้เจ้าตัวโอกาสน้อยลิบหลีเข้าไปอีกแล้วรวมถึงอายุอานามของเขาก็ย่างเข้ายี่สิบเก้าปีแล้วนะฮะการที่จะมานั่งรอคอยโอกาสแบบลิบหลีโดยที่ไม่มีความหวังแบบนี้และอายุของตัวเองก็มากขึ้นและผมมองว่านักเตะรายนี้ก็อยากที่จะลงเล่นนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าหลังจากที่เขาเจ็บแล้วก็ห่างหายจากการลงเล่น นะครับผมเชื่อว่าเขาอยากเล่นฟุตบอลนะฮะท่านผู้ชมนะมันพอเขาหายเจ็บกลับมาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเขาอยากเล่นฟุตบอลนะฮะฉะนั้นแล้วเขาน่าจะตัดสินใจในการลาสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะท่านผู้ชมเพื่อที่จะไปได้มีโอกาสลงเล่นฟุตบอลได้มากขึ้นน่าจะกลับอิตาลีนะแต่เสียดายมากๆว่าเขามาแค่ปีเดียวนะครับท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็บอกแบบชัดเจนนะครับบอกว่า ผมแค่ มีความอยากจะแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวของกักโปดีอาร์ตโมซาร่ามากกว่าก็เท่านั้นเองพูดแบบตรงแบบเล่นเอาเคียซ่าในหงายท้องหงายไส้นะท่านผู้ชมซึ่งมันก็ชัดเจนอยู่แล้วคำพูดของกุนซืออาร์เนอร์สล็อต เคียซ่าไม่สามารถที่จะเบียดแย่งตำแหน่งมาได้นะน่าจะ เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่จะต้องลาสโมสร สำหรับคนต่อไปนะครับ ก็คือเจ้าของสถิติ คนที่สโมสรซื้อมาแพงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์นะครับ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ ก็คือดาร์วิน นูนเยสนั่นเอง เขาก้าวเข้ามาเป็นเขาเรียกว่ากองหน้าตัวความหวังของสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็แบกรับความคาดหวังของสโมสร ปีแรกนะฮะท่านผู้ชมครับ เขาลงเล่นไป ยี่สิบเก้า เกมแล้วยิงได้ เก้า ประตู ปีที่สองเป็นปีที่ถูกคาดหวังว่าดาร์วิน นูนเยสจะยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลแบบระเบิดระเว่อลงเล่นไป สามสิบหก ยิงได้เพียงแค่ สิบเอ็ด ซึ่งก็มีโอกาสยิงมากมายนะครับ เรียกได้ว่ายิงทิ้งยิงขว้าง ปีที่สามเป็นปีที่เรียกได้ว่าหายนะของเขาเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็หลุดไปเป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่นะครับ ลงเล่นเพียงแค่ สามสิบ เกม แล้วก็ยิงได้เพียงแค่ ห้า ประตูเท่านั้นเอง มันถึงเวลาที่ดาร์วิน นูนเยสจะต้องออกจากสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลเพื่อที่จะไปเรียกความมั่นใจของตัวเองนะครับ สาม ปีที่เขาก็อยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่าความมั่นใจของเขาเนี่ยหายไปเยอะมากๆนะครับสำหรับนักเตะรายนี้ แน่นอนนะครับคิดว่าการมาของฟอรินเวียตนะครับจะทำให้ดาร์วิน นูนเยสเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ยากอยู่ลำบากมากขึ้นนะครับและแน่นอนลิเวอร์พูลของพวกเราก็ต้องการที่จะขายเขาเพื่อที่จะนำเงินรายได้มาสมทบทุนในการที่จะซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาเสริมทัพอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ และอีกคนนึงนะครับก็คือโจโกเมสนะฮะท่านผู้ชมครับในฤดูกาลนี้มีส่วนร่วมกับลิเวอร์พูลเพียงแค่เก้าเกมเท่านั้นเอง แล้วก็เจ็บหนักนะฮะจนไม่ได้ลงเล่นเลยในช่วงอ่าท้ายๆฤดูกาลนะครับนะแน่นอนจากภาษากายในวันที่พวกเราฉลองแชมป์โจโกเมสน่าจะไปอย่างแน่นอน และคนสุดท้ายก็คือประตูนะครับ เจ้าเควินเคเลเฮอร์ประตูมือสองของลิเวอร์พูลของพวกเรา ซึ่งเป็นประตูมือดีนะท่านผู้ชม แต่ไม่สามารถที่จะแย่งเบียดกับทางฝั่งคอริซอนเบเกอร์และการมาของมาดัชวิลลี่ได้นะฮะเรียกได้ว่าเหนียวแน่นหนึบทั้งอลิสันทั้งมาดัชวิลลี่ฉะนั้นแล้วถึงเวลาที่เควินเคเลเฮอร์นะครับนะจะต้องออกไปหาความท้าทายใหม่ นะฮะนี่คือรายชื่อที่ผมวิเคราะห์นะครับว่าจะมีโอกาสย้ายออกจากสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับโค้ชทัวร์ลิเวอร์พูลได้เลยนะครับ